สนับสนุนโดย วิลสันไทยแลนด์ โรงพยาบาลพญาไท
แล้วลักษณะพิเศษที่แตกต่างจากแมวอื่นนะคะ
คือแมวเบงกอลเนี่ยจะมีรูปร่างทรวดทรงเหมือนนักล่านะครับ
ค่ะอืม
ก็จะมีความยาวของลำตัว
อื
นะครับส่วนสะโพกเนี่ยจะสูงกว่ากว่าหัวไหล่
ม ค่ะ
เวลาเขายืนก็จะเหมือนกับก้นโด่งๆหน่อยนะครับ
เหมือนเสือ อืมมีความสง่า
แล้วก็หัว ส่วนหัวเนี่ยจะมีความเรียวยาวมากกว่าที่จะออกมากกว่าจะอ้วนนะครับ
ค่ะ อ
แล้วก็เป็นแมวที่ตรงจมูกและปากเนี่ยจะกลม
ืม
แล้วจะมีขอบมีขอบตาที่ดำแล้วเขาจะมีตัว M
ไหนดูสิ อุ้ยใช่ใช่
เขาจะมีตัว M อยู่ตรงนี้ด้วยเห็นไหมครับตัว
ใช่ใช่
M ตัว M นี่ก็
เป็นตัวเอ็มจริงด้วย
ก็คือนี่จะเป็นส่วนประกอบของแมวเบงกอลแล้วเขาก็จะมีเป็นเอกลักษณ์เขาครับแล้วเขาก็
อืมเป็นเอกลักษณ์เลยใช่ไหมคะ คือทุกตัวส่วนมากจะมีเป็นตัว เอ็ม แบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับถ้าก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นแท็บบี้
อืม แท็บบี้
ถ้าเป็นลายแท็บบี้นี่ก็จะเป็นตัว M อย่างเงี้ยครับ
โอ้แต่ว่าเห็นสีก็คือสีจะมีแตกต่างกันเยอะไหมคะพี่คริส
สีเนี่ยจะมีทั้งหมดหก หกสีนะครับ
หกสี
ก็จะมีสี brown คือสีน้ำตาล
ค่ะอย่างนี้คือสี
สี snow เนี่ยสี snow นี่เป็นสีเผือก
ค่ะ
นะครับก็จะเป็นตาสีฟ้า
อืม
แล้วก็จะมีสี silver เป็นสีขาวนะครับมี
ค่ะ
melanistic
โอ
เป็นเสือดำ
้
มีสี blue
ค่ะ
สี blue นี่คือเป็นสีเทา
สีเทา
นะครับแล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือ charcoal
ค่ะ
charcoal นี่จะออกเป็นสีประกายถ่านๆหน่อยจะเป็น
อืมอืมค่ะ
คือเหมือนกับผสมระหว่างสีอ่อนกับสีเข้มจะมีพื้นอ่อนแล้วก็จะมีประกายความเข้มก็จะเป็นแมวแบบประเภทแฟนซีเล่นสีความสวยืงามอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ อ มอืม
ซึ่งสีที่ยอดนิยมที่สุดก็จะเป็นสี brown กับสี silver ครับ
สีบราวน์คือสีนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
โอ้โหน่ารักมากเลยอ่ะ
ส่วนแมวเบงกอลเนี่ยมันจะพัฒนามันคือแมวล้อเสือ
ค่ะ
ตอนนี้เราสามารถพัฒนาลายได้เหมือนเสือหลายรูปแบบ
อืม
เริ่มแรกนี่ก็จะเป็นเสือเสือดาวใช่ไหมครับ
ค่ะ
เสือชีต้า
ค่ะ
ก็ลายจะเป็นจุดๆเล็กๆหน่อยเสือโคร่ง
ค่ะ
เสือลายเมฆ
ค่ะ
มีหลายเสือมากจนเป็นตอนนี้กำลังจะทำลายยีราฟ
ลายยีราฟ
เป็นเหลี่ยมๆแล้วก็ติดๆกัน
เป็นเหลี่ยมๆด้วยเหรอคะอืม
อนาคตพี่เชื่อว่าเราอาจจะทำเป็นลายงูหลามได้
ลายงูหลามด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห
ก็คือมันเป็นการพัฒนาเอาลวดลายมาใส่ในตัวแมว
ค่ะ
ยิ่งลวดลายใหม่ๆแปลกๆสวยๆเนี่ยราคาก็จะสูงขึ้นเนื่องจาก
อืม
การมาวิธีการการ breed ก็คือการเพาะพันธุ์เนี่ยต้องจับคู่พ่อแม่แล้วก็พยายามทำให้ให้มันเกิดลายตามที่เรา
ค่ะ ใช่ อื ม
เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า การเลี้ยงแมวเบงกอลนี้ก็เหมือนกันเป็นการ
ค่ะ
ใส่ศิลปะลงไปในตัวแมว
ใช่โอ้โหละเอียดอ่อนมากเลยนะคะโอ้โห
ใช่ครับละเอียดอ่อนครับ ทีนี้เขาเป็นแมวที่มีลวดลายที่สวยงามเพราะฉะนั้นเราก็ถ้าเราอยากจะให้เขาสวยขึ้นเราก็ต้องค่อยๆเพาะพันธุ์
ค่ะ อืม
ทำ ค่อยๆ เอ่อหาหาจินตนาการที่เราอยากจะทำลงไปในตัวเขาครับแต่แมวเบงกอลเนี่ยจะเปลี่ยนตลอดคือจะเปลี่ยนลายในตัว
ค่ะ อืม อืม ใช่ใช่เพราะว่า
แต่ละตัวจะมี character ไม่เหมือนกัน
เพราะว่าเราสังเกตแต่ละตัวก็คือลายก็จะไม่เท่ากันอยู่แล้วใช่ไหมคะบางตัวลายเล็กลายใหญ่
ใช่ครับไม่ ใช่ครับบางตัวก็จะมีเอกลักษณ์ในความ
ค่ะ
ในความเป็นตัวเองที่ที่
อืม
เป็นตัวของเขาเองอะครับ
อืมอย่างตัวนี้สีอ่อนกว่าอันนี้สีเข้ม
มันไม่เหมือนกันใช่ ตัวนี้สีอ่อน ตัวนี้ลายใหญ่กว่า ตัวนี้ก็จะเป็นลายเสือดาว
ค่ะ อืมเสือดาวชัดเจนเลยอะดูดิ
ครับ ก็แล้วแต่ว่าบางคนจะชอบชอบลายแบบไหน
ค่ะ
ซึ่งแต่ละคนก็จะชอบไม่เหมือนกันอีก
อืมใช
ใช่ครับ บางค่นชอบสีขาว บางคนชอบสีดำ
ค่ะ
บางคนจะชอบเป็นเสือดาว บางอันนี้มีเสือโคร่งด้วยนะครับมีลายเสือโคร่งด้วยครับเสือโคร่งก็จะเป็นลายเป็นลายแบบเนี้ยแต่คาดอยู่ทั่วตัว
มีเสือโคร่ง อืม ค่ะ อื
เขาเรียกว่าทอยเกอร์ครับ
ม
ทอยเกอร์นี่ก็คือพันธุ์หนึ่งของเบงกอลเหมือนกัน
อืม ที่นี่ก็มีเหมือนกันไหมคะ
ที่นี่ไม่มีครับที่นี่ไม่มี
อ๋อที่นี่ยังไม่มีอืมแบบนี้ตอนที่พี่คริสเริ่มเพาะพันธุ์แมวเบงกอลนี่
ครับ
พี่คริสนำเข้ามานี่คือต้องมีใบรับรองหรือว่ามีอะไรยังไงไหมคะ
ถูกต้องครับ เวลาจะ ซื้อแมวจากต่างประเทศนะครับ เราก็ต้องดูจาก
ค่ะ
จากจากฟาร์มด้วยว่าฟาร์มนี้มีความน่าเชื่อถือแค่ไหนเขาเลี้ยงแมวเป็นยังไง
ค่ะ อืม
ต่างประเทศนี่จะให้จะคิดมากมากๆเลยเรื่องการดูแลเอาใจใส่แมว
ค่ะ
นะครับ ก็อย่างเราเนี่ยเวลาเราจะซื้อแมวเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยหนึ่งแมวมีใบรับรองไหมใบรับรองจากสถาบันไหน
อืม
อย่างแมวเบงกอลเนี่ยจดทะเบียนมาเป็นเวลานานกับสถาบันติก้า
ค่ะ
เขาเรียกว่าติก้านี่ก็คือย่อมาจาก
อืม
The International Cat Association ก็คือเป็นสถาบันรับรองสายพันธุ์แมว
อืม รับรองโดยตรงเลย
ที่ที่ยิ่งใหญ่มากของอเมริกานะครับ
ค่ะ
ก็รับรองสายพันธุ์แมวเบงกอลเป็นเวลานานแล้ว แต่สถาบันทั่วโลกก็มีหลายสถาบัน
อื ม ค่ะ
มี ดับเบิลยู ซี เอฟ World Cat Federation
ค่ะ
นะครับ แล้วก็จะมีเอ่อ ดับเบิลยู ซี เอฟ เอ
โอ
นะครับมีติก้า
้
มีไฟฟี่ มีโอ้ยมีเยอะมากเลยครับแต่ทีนี้เราก็ต้องดูว่าเอ่อ
อืมค่ะ
แมวที่เราจะซื้อเนี่ยอยู่สถาบันรับรองสถาบันไหน พอเขามีใบรับรองสายพันธุ์เสร็จปุ๊บ เราก็ติดต่อซื้อกัน
ค่ะ
เราก็โอนเงิน แล้วเดี๋ยวเขาก็จะส่งมาให้เรา
ส่งมาอืม
ส่งมาถึงครับ
นี่เท่ากับ import มาจากประเทศอะไรคะอเมริกา
ก็เราก็มีหลายประเทศนะครับก็จะมีอเมริกาบ้างมี
ค่ะ อืม
ประเทศ เราซื้อมาจาก breeder เหมือนกัน คนที่เพาะพันธุ์เหมือนพี่แหละถ้าเขามีแมวสวยๆ
อืม ค่ะ
เราก็ซื้อมา
ค่ะ
พอซื้อมาเสร็จเราก็ มาพัฒนาสายพันธุ์เป็นสายของเราเอง เบงกอลนี่สามารถใหญ่จนถึง สิบสอง กิโล
โอ้สิบสองกิโล
เขาเป็นแมว ขนาดกลาง
ค่ะ
นะครับ เป็นแมวขนาดกลาง ก็น้ำหนักเต็มที่ก็ประมาณ สิบถึงสิบสองกิโล
อื ม
แล้วแต่ผู้เลี้ยง เพราะว่าผู้เลี้ยงบางคนเนี่ยคือเลี้ยงแมวตัวเดียว
ค่ะ
มี สามารถดูแลเอาใจใส่ได้เต็มที่ แมวก็ตัวใหญ่มากครับ
อืม ตัวใหญ่มาก